มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน หนุ่ม กรรชัยแจ้งข่าวแทนลูก ช่วยส่งกำลังใจให้น้าค่อม น้าค่อมอาการทรุดไตวายปอดอักเสบ ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจที่ปาก หนุ่ม กรรชัยแจ้งข่าวแทนลูกช่วยส่งกำลังใจ หลังจากคนวงการบันเทิงหลายคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนักร้อง ดารา นักแสดง รวมถึงคนในวงการตลก ทั้งบอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น และน้าค่อมชวนชื่น ทั้งหมดอยู่ในการดูแลรักษาของแพทย์ในโรงพยาบาล พร้อมตรวจสอบบุคคลใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงและคนในครอบครัว ขณะที่ไอซ์ลูกสาวน้าค่อมอัปเดตอาการคุณพ่อ ซึ่งต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู เนื่องจากเชื้อลงปอด ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยพิธีกรดัง เผยในรายการหนึ่ง โดยอัปเดตอาการน้าค่อมแทนลูกสาวโดยระบุว่า เนื่องจากได้คุยกับไอซ์ลูกสาว และแบงค์ลูกเขยของน้าค่อมชวนชื่น ทั้งสองคนฝากให้มาบอกแฟนๆว่า อาการของน้าค่อมตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน น้าค่อมต้องใส่เครื่องช่วยหายใจที่ปาก เพราะมีอาการปอดอักเสบ หายใจลำบากมาก ตอนนี้น้าค่อมมีอาการปอดอักเสบมาก ต้องนอนคว่ำหน้า และวันนี้อาการหนักลงไปอีกคือ ไตวายแล้ว จึงอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับน้าค่อมด้วย โดยมีคุณหมอดูแลกันอย่างเต็มที่ ตอนนี้คุณหมอกำลังประเมินอาการอยู่ ต้องฟอกไตเป็นการด่วน ทางทีมงานขอส่งกำลังใจให้น้าค่อมหายไวๆนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ